สัปดาห์ที่ 4 แห่งการแข่งขัน ฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันศุกร์ที่ 1 กันยายน เวลาตี 2น้องใหม่อย่างลูตันทาวน์จะเปิดสนามนัดแรกในพรีเมียร์ลีกต้อนรับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในบ้านครั้งก่อนเจ้าบ้านอดจัดงานตัดริบบิ้นในสนามตัวเองเพราะความไม่พร้อมเลยต้องเลื่อนไปก่อนเหมือนมีคนรอให้เลือกนายกสำเร็จครั้งนี้พร้อมแล้วกับการเล่นพรีเมียร์ลีกต่อหน้าแฟนๆในบ้านตัวเองเปิดสนามของเมืองน้ำไม่เดินพวกเขาต้อนรับทีมที่โหดเหลือเกินในช่วงนี้อย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาเป็นคู่ต่อสู้ที่ตึงจัดปัจจุบันเจ้าบ้านไปลูตันอยู่ที่ 19 ของตารางคะแนนแข่งไป 2 แพ้ไป 2 ติดลบ 6 ประตูมีอยู่ 0 คะแนนผลงานน่ากลับแชมเปี้ยนชิพเหลือเกินนะคะเด็ดพี่เริ่มต้นมาไม่นานก็ได้รับงานสังคมในฐานะผู้โดนกระซวกตาข่ายไปมากที่สุดในลีกซะแล้วมาถึงตอนนี้โดนไป 7 ดอกและประทานโทษเถอะลงแข่งน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาไปนัดหนึ่งด้วยนะในขณะที่ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมผลงานแบ่งชัดเจนแบบ 2 มาตรฐานปัจจุบันอยู่ในอันดับที่ 2 แข่ง 2 ชนะ 2 เสมอ 1 มีอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้น 7 คะแนนบวกประตูได้เสียอยู่ 3 หน่วยเริ่มต้นมาดีแบบมีเลสในถ้ายืนระยะได้ไกลนี่อาจจะเป็นม้ามืดตัวใหม่ในฤดูกาลนี้ที่มาแรงเหมือนหลายทีมในฤดูกาลที่แล้วก็เป็นได้นัดล่าสุดของเมืองน้ำไม่เดินเผอิญได้รับจดหมายเรียกเข้าถ้ำของสิงห์ศัลยกรรมเชลซีสาวแรกรุ่นเพิ่งมาเจอแสงสีเป็นปีแรกมีราจะรอดสิงห์ผู้เหี่ยวหวย 3 แต้มแบบเชลซีก็จัดการคาที่คาบ้านไป 3-0 จัดเต็มกับน้องใหม่แบบไม่ปราณีสวนทางกับขุนค้อนเวสต์แฮมที่เวลานี้เขาฮอตเหลือเกินล่าสุดหักปากกาเซียนดึงกระเป๋าตังค์เหล่านักลงทุนให้แห่กันเป็นแถวด้วยการบุกไปตบนกนางแอ่นอย่างไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนถึงคารังด้วยสกอร์3-1 เอา 3 แต้มกลับออกมาเพื่อดันตูดให้กระเด้งไปถึงอันดับ 2 ของตารางคะแนนอยู่ณปัจจุบันนี้ทั้ง2ทีมยังไม่เคยได้สัมผัสร่างกายกันมาก่อนนี่จะเป็นการเปิดซิงในการพบกันครั้งแรกบวกกับการเปิดซิงสนามเหย้าของลูตันทาวน์ในพรีเมียร์ลีกอีกด้วยความตื่นเต้นลุ้นระทึกสำหรับสิ่งใหม่หลายอย่างที่จะเกิดขึ้นในนัดนี้นั้นน่าจะเพิ่มความมันความคึกคักของบรรยากาศได้เป็นอย่างดีส่วนกำไรขาดทุนของการเจอกันของทั้งคู่ในนัดนี้ดูจากทรงและโง่เฮงของทั้งสองทีมเจ้าบ้านแพ้ติดต่อกันมาแบบตาเหลือก2นัดติดได้เล่นในบ้านทั้งทีนี่ก็ไม่ใช่งานง่ายเลยนะขอบอกที่จะทำได้ดีจนประทับใจแฟนบอลดูแล้วขอแค่เสมอก็คงจะพอใจกับผลประกอบการส่วนผู้มาเยือนกำลังห้าวมาเจอผู้บ่าวกลิ่นใหม่ก็คงอยากจะวัดใจจัดใหญ่ใส่เต็มแม้ผลเสมอจะไม่เสียหายอะไรมากมายเท่าไหร่นักแต่เชื่อว่าพวกเขาคงอยากจะได้3แต้มซะมากกว่ารูปเกมเลยน่าจะออกมาเป็นทีมเยือนที่ขยมบุกแหลกและหากไม่ผิดเกินความน่าจะเป็นเวสต์แฮมน่าจะบุกมาอัดลูตันทาวน์คาที่ให้ลูตันอยู่อย่างนี้อีกหนึ่งเกม